หน่วยที่ แปด ก่อนเรียน หนึ่ง คนทั่วไปที่ร่วมกระทำความผิดกับเจ้าพนักงานมีความรับผิดทางอาญาอย่างไร คอควาย ผู้นั้นเป็นผู้สนับสนุนให้เจ้าพนักงานกระทำความผิด สอง ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบความผิดฐานแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานตามปอมาตรา หนึ่งสามเจ็ด คอควาย เจ้าพนักงานหลงเชื่อความเท็จนั้น สาม การให้ ขอให้ หรือรับว่าจะให้สิ่งใดถือเป็นการให้สินบนเจ้าพนักงานตามปอมาตรา หนึ่งสี่สี่ จอจาน ถูกทุกข้อ คือ กอไก่ สังหาริมทรัพย์เท่านั้น ขอไข่ สังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ คอควาย ยอมให้ใช้บริการโรงแรมโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย งองู ยกลูกสาวให้แต่งงานด้วย สี่ เจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ซื้อ ทำ จัดการ หรือรักษาทรัพย์ กระทำการอย่างไรต่อทรัพย์นั้น จึงเป็นความผิดฐานเจ้าพนักงานยักยอกตามปอมาตรา หนึ่งสี่เจ็ด งองู เบียดบังทรัพย์นั้นไป ห้า เจ้าพนักงานที่นำรถยนต์ของทางราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใด คอควาย เจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง หก ข้อใดไม่ใช่การกระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานรับรองหรือกรอกข้อความลงในเอกสารอันเป็นเท็จตามปอมาตรา หนึ่งหกสอง จอจาน กระทำการปลอมเอกสารโดยอาศัยโอกาสที่ตนมีหน้าที่นั้น เจ็ด บุคคลใดไม่ถือเป็นเจ้าพนักงานในการยุติธรรมตามประมวลกฎหมายอาญา จอจาน พนักงานราชทัณฑ์ แปด ความผิดฐานฟ้องเท็จตามปอมาตรา หนึ่งเจ็ดห้า หมายถึงนำคดีความเรื่องใดมาฟ้องเท็จต่อศาล ขอไข่ คดีอาญา เก้า การเบิกความเท็จต้องมีลักษณะอย่างไรจึงมีความผิดฐานเบิกความเท็จตามปอมาตรา หนึ่งเจ็ดเจ็ด กอไก่ เบิกความเท็จที่เป็นข้อสำคัญในคดี สิบ ความผิดฐานช่วยผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำความผิดหรือเป็นผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดเพื่อไม่ให้ต้องโทษตามปอมาตรา หนึ่งแปดเก้า ความผิดที่ผู้อื่นกระทำนั้นต้องมีลักษณะเช่นไร งองู ความผิดอันมิใช่ความผิดลหุโทษ หน่วยที่ แปด หลังเรียน หนึ่ง นายเชิดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ดูแลคอมพิวเตอร์ของหน่วยงาน วันหนึ่งนายเชิดแอบนำเอาคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานไปขายโดยมิชอบ โดยมีนายชัยเป็นคนช่วยขนเครื่องคอมพิวเตอร์ออกจากหน่วยงาน เช่นนี้นายชัยมีความรับผิดอย่างไร กอไก่ นายชัยเป็นตัวการร่วมกับนายเชิดในการกระทำความผิด ฐานเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ ขอไข่ นายชัยเป็นผู้สนับสนุนนายเชิดในการกระทำความผิดฐานเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ คอควาย นายชัยเป็นผู้ถูกใช้ในการกระทำความผิดฐานเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ งองู นายชัยมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ จอจาน นายชัยได้รับยกเว้นความผิดเนื่องจากทำตามคำสั่งของเจ้าพนักงาน ตอบ ขอไข่ นายชัยเป็นผู้สนับสนุนนายเชิดในการกระทำความผิดฐานเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ สอง ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับความผิดฐานแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานตามปอมาตราหนึ่งสามเจ็ด กไก่ ความอันเป็นเท็จคือข้อเท็จจริงในอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตที่ไม่เป็นความจริง ขอไข่ การแจ้งความอันเป็นเท็จนั้นต้องเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นแล้วจึงเป็นความผิดสำเร็จ คอควาย การแจ้งความอันเป็นเท็จเฉพาะที่เกี่ยวกับคดีอาญาเท่านั้นที่เป็นความผิด งองู การแจ้งความอันเป็นเท็จหมายถึงการแจ้งต่อผู้ที่เป็นเจ้าพนักงานทุกคน จอจาน แม้ข้อความที่แจ้งเป็นความเท็จหากผู้แจ้งเชื่อว่าเป็นความจริงย่อมไม่มีความผิด ตอบ จอจาน แม้ข้อความที่แจ้งเป็นความเท็จหากผู้แจ้งเชื่อว่าเป็นความจริงย่อมไม่มีความผิด สาม การกระทำในข้อใดไม่ใช่การกระทำที่เข้าลักษณะเป็นความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานตามปอมาตราหนึ่งสี่สี่ กไก่ นายศักดิ์เสนอเงินให้เจ้าพนักงานเพื่อให้ไม่จับกุมตนเองหลังกระทำความผิด ขอไข่ นายศักดิ์เสนอเงินให้เจ้าพนักงานเพื่อให้ปล่อยตัวผู้กระทำความผิด คอควาย นายศักดิ์เสนอเงินให้เจ้าพนักงานเพื่อให้ปล่อยทรัพย์สินที่ยึดไว้เป็นพยานหลักฐาน งองู นายศักดิ์เสนอเงินให้เจ้าพนักงานเพื่อให้ไปจับกุมผู้กระทำความผิด จอจาน ไม่มีข้อถูก ตอบ งองู นายศักดิ์เสนอเงินให้เจ้าพนักงานเพื่อให้ไปจับกุมผู้กระทำความผิด สี่ กระทำการในข้อใดไม่ใช่การเบียดบังเอาทรัพย์อันเป็นองค์ประกอบความผิดฐานเจ้าพนักงานยักยอกตามปอมาตราหนึ่งสี่เจ็ด กไก่ รตอศักดิ์รับมอบปืนไปปฏิบัติราชการกลับเอาปืนนั้นไปจำนำ ขอไข่ นายก้า ตำแหน่งเจ้าพนักงานป่าไม้รับมอบปืนไปปฏิบัติราชการกลับเอาปืนนั้นไปให้เพื่อนสนิท คอควาย พลทหารเด่น มีหน้าที่ขับรถยนต์ของราชการยอมให้ภรรยาดูดเอาน้ำมันรถไป งองู นายดวง เจ้าพนักงานขับรถของหน่วยงานนำรถของหน่วยงานไปใช้ส่วนตัว จอจาน สตอโต มีหน้าที่ดูแลของกลาง นำรถยนต์ของเอกชนที่ถูกยึดไว้ไปเป็นของตน ตอบ งองู นายดวง เจ้าพนักงานขับรถของหน่วยงาน นำรถของหน่วยงานไปใช้ส่วนตัว ห้า การกระทำในข้อใดไม่เป็นความผิดฐานเจ้าพนักงานเรียก รับ หรือยอมจะรับทรัพย์สินตามปอมาตราหนึ่งสี่เก้า กไก่ เจ้าพนักงานเรียกทรัพย์สินแลกกับการไม่จับกุมผู้กระทำความผิด ขอไข่ เจ้าพนักงานเรียกทรัพย์สินเพื่อแลกกับการปล่อยตัวผู้กระทำความผิด คอควาย เจ้าพนักงานเรียกทรัพย์สินเพื่อไปจับกุมผู้กระทำความผิด งองู เจ้าพนักงานเรียกทรัพย์สินเพื่อปล่อยตัวผู้บริสุทธิ์ จอจาน ไม่มีข้อถูก ตอบ จอจาน ไม่มีข้อถูก หก ข้อใดเป็นการกระทำความผิดฐานเจ้าพนักงานปลอมเอกสารโดยอาศัยโอกาสที่มีหน้าที่ตามปอมาตรา หนึ่งหกหนึ่ง กอไก่ แก้วไม่ใช่เจ้าพนักงานตำแหน่งนายทะเบียน แต่กลับลงลายมือชื่อตนเองเป็นนายทะเบียนเพื่อออกใบอนุญาต ขอไข่ ขวดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ตรวจงาน ได้ทำหนังสือรับรองว่าได้ตรวจงานแล้ว ทั้งที่ความจริงยังมิได้ตรวจ คอควาย โต๊ะมีหน้าที่จดคำให้การผู้ขอหนังสือเดินทาง แต่กลับจดคำให้การเป็นเท็จ งองู รตอภูมิ ปฏิเสธไม่ยอมรับการร้องทุกข์ของผู้เสียหาย จอจาน เสือ พนักงานเทศบาล ทำคำรับรองว่าได้ตรวจรับรถยนต์ไว้ถูกต้องแล้ว แต่ความจริงยังไม่มีรถ ตอบ กอไก่ แก้วไม่ใช่เจ้าพนักงานตำแหน่งนายทะเบียน แต่กลับลงลายมือชื่อตนเองเป็นนายทะเบียนเพื่อออกใบอนุญาต เจ็ด บุคคลใดถือเป็นเจ้าพนักงานในการยุติธรรมตามประมวลกฎหมายอาญา กอไก่ นิติกรประจำศาล ขอไข่ ทนายความ คอควาย เจ้าพนักงานบังคับคดี งองู เจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวน จอจาน เจ้าพนักงานคุมความประพฤติ ตอบ งองู เจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวน แปด ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับความผิดฐานฟ้องเท็จตามปอมาตรา หนึ่งเจ็ดห้า กอไก่ การกระทำเป็นความผิดสำเร็จเมื่อยื่นต่อพนักงานรับฟ้องของศาล ถึงแม้ผู้พิพากษายังไม่ได้สั่งรับฟ้อง ขอไข่ ถ้าความเท็จเป็นส่วนที่ไม่เกี่ยวกับองค์ประกอบของความผิด ไม่เป็นความผิดฐานฟ้องเท็จ คอควาย หากยื่นฟ้องแล้วแต่ได้ถอนฟ้องไปก่อนที่ศาลจะไต่สวนมูลฟ้อง ถือว่าไม่เป็นความผิด งองู การฟ้องเท็จตามมาตรานี้เป็นการฟ้องเท็จในคดีอาญาเท่านั้น ไม่ใช่ฟ้องเท็จในทางแพ่ง จอจาน หากผู้กระทำไม่รู้ว่าความที่ฟ้องเป็นเท็จ ย่อมไม่มีความผิด ตอบ คอควาย หากยื่นฟ้องแล้วแต่ได้ถอนฟ้องไปก่อนที่ศาลจะไต่สวนมูลฟ้อง ถือว่าไม่เป็นความผิด เก้า นายเทพกระทำความผิดฐานลักทรัพย์นายยศ แต่นายยศแกล้งนำมีดปลายแหลมมาทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุเพื่อให้เห็นว่านายเทพได้ใช้มีดปลายแหลมในการประทุษร้ายต่อตน อันเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์ ซึ่งเป็นความผิดอาญาที่ร้ายแรงกว่าที่เป็นจริง เช่นนี้นายยศมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใด กอไก่ ฟ้องเท็จ ขอไข่ เบิกความเท็จ คอควาย ทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ งองู นำสืบหรือแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ จอจาน แจ้งความเท็จ ตอบ คอควาย ทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ สิบ นายไม้ ผู้ต้องหาในข้อหาชิงทรัพย์ ถูกตำรวจจับกุมกำลังนำตัวขึ้นรถยนต์ไปสถานีตำรวจเพื่อดำเนินคดี นายดินได้เข้าโอบตัวจับตัวตำรวจไว้ และทำให้นายไม้ขึ้นรถยนต์หลบหนีไปได้ เช่นนี้นายดินมีความผิดฐานใด กอไก่ ช่วยผู้กระทำผิดเพื่อไม่ให้ต้องโทษตามมาตรา หนึ่งแปดเก้า ขอไข่ หลบหนีที่คุมขังตามมาตรา หนึ่งเก้าศูนย์ คอควาย ทำให้ผู้อื่นหลุดพ้นจากที่คุมขังตามมาตรา หนึ่งเก้าหนึ่ง งองู ให้พำนักผู้หลบหนีจากการคุมขังตามมาตรา หนึ่งเก้าสอง จอจาน สนับสนุนผู้กระทำความผิดตามมาตรา แปดหก ตอบ คอควาย ทำให้ผู้อื่นหลุดพ้นจากที่คุมขังตามมาตรา หนึ่งเก้าหนึ่ง